อิชิตังปานิตังตุมหังคีปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อันนี้แมงอะไรอย่าง
วิวัจจันโต
แมงอย่างครับ
โรโค
ฮะ
สัสโต
แมงโต
ภ
ครับ
วะ
แต่ยกมาแต่น้อยนะตลก
สุขีติกายุโกภ
เราแต่เรื่องเราเรื่องความข้าน้อยข้าแม่
วะอภิวาท นาสิลิสานิจังอุทาป
แขวนทำประจำ
จายโน
นะ คติธรรมนะคติธรรม
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโนวันนาโต
คือ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดอนมงคลชาวเมืองสันติสุขได้ได้รับชมกันนะครับ
โตปฏิป
เดี๋ยวเรื่องมันจะอยู่ว่า
ตัสสะตะ
มี
เมธา
มีสองแม่ลูกนะสองแม่ลูก
จติ
แม่ก็เป็นเออแม่เป็นแม่ไม้เนาะลูกมันมีน้าอยู่เป็นมีน้าอยู่ ลูกก็ไปยำน้าเป็นวันเป็นวันเนาะพ่อแม่ก็ หาพักหาไม่หาอย่างที่ลูกกินนะครับ ก็มีวันมีวันนั่นมีวันนะบังเอิญวันคนแม่คนแก่นะครับคนแก่แล้วครับถึงชราภาพนักละ เปิดกับลูกฝ่ายน้อยนะครับเอาเข้าหอเอาหอเข้าไปให้ลูกประจำไปก็ไปฝ่ายเนาะลูกก็ทำ ทำงานนะครับไถนาให้ไถนานะครับมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยมันนิดมันเหนื่อยครับเลยเกิดความหิวนะครับเกิดความหิว ร้องหาแม่กับมาสักเดียวนะครับเนาะพอดีแม่มาก็ กระดาท้อแม่ต่างๆนานาเนาะ เราว่าแม่มาอย่างฝ่ายจะนั่นจะนี่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมการ
ที่ แม่ก็บอกแม่ก็เดินสาย
ถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้
แม่ก็แก่แล้ว
ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือขบวนแห่
แก่แล้วแม่ก็บอกให้สบายตัวเอง
ครัวตาลของคณะศรัทธาบ้านศรีนาม่าน
แม่ก็หามือลูกได้จะยี่น้ำตามจะยี่ลูกของลูกเห็น
ตำบลพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน
ความโมโหนะความโมโหความหิว
ซึ่งเป็น งานประเพณีมหกรรมแห่ครัวตาลล้านนา
ทำให้ คนขาดสติ
ของอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน
นะครับขาดสติขาดความยั้งคิด
วันนี้เป็นการประกวดขบวนแห่ซึ่งเป็นขบวน
นะครับ เลยต่อว่าแม่ต่างๆนานาจนจนทนไม่ได้มัน
ขบวนแห่ที่สองนะครับ ติดตามชมการถ่ายทอดสด
มันมันโมมัน
ได้ที่
เกินเหตุเลยนะครับมันมันหน้ามืดไปละครับมันความหิว
กลุ่มคนเมืองพงสันติสุขน่าน วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ความหน้ามืดไปละ
แต่ว่า
เลยสวยเอาคันไถ
เราจะถ่ายทอดสดเป็น
บุกแม่เนี่ยนะครับ
ช่วงๆนะครับ อันนี้ชมคณะศรัทธาบ้าน
แต่
ศรีนาม่านก่อนนะครับ
เหตุการณ์ในวันนี้ก็มีอยู่นะครับแบบใจว่าเนี่ยเป็นการทำงานนะครับ ที่เขาก็คือเป็นคดีสอนใจนะครับ พอแม่พอพอพอนี้แม่เป็นเสียชีวิตแล้วตัวเองมากินข้าวนะครับ ความหิวนะ ความหิวมัน มันมันทำได้ทุกอย่างเนาะทำให้ขาดความยัง ที่มากินแล้วมันเข้ามาหมดนะฮะกินก็ได้กับหมดนะฮะคงจะเป็นเป็นบาปเป็นกรรมตัวนะครับก็ขอเออเยาวชนนะครับช่วย กัน ดูแล้วพิจารณาเอาครับเนาะ แต่ แต่ว่าคือหาความยังคิดนะครับ หน้าอย่างแต่คิดที่ที่ที่ดอกแต่ก่อนทำมาดีว่าเอา เอา มันจะเอาใจเขาว่า
เป้าไกวไว
เอาใจ
ครับที่เห็นอยู่ขณะนี้คือขบวนฟ้อนเป้าไกวไวนะครับของคณะศรัทธาบ้านพง
คณะตลก
ตำบลพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะครับ
บ้านนี้ก็
ติดตามชมการถ่ายทอดสดของ
มาแฝงแฝงคติธรรมนะครับเรา
แฮปปี้แลนด์นิวส์ได้ที่กลุ่มคนเมืองพงสันติสุขน่าน
มันจะได้มีได้สาระ
วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าเราจะถ่ายทอดสดเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆนะครับ เมื่อท่านชมการถ่ายทอดสดขณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ของงานมหกรรมแห่ครัวตาลล้านนาอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน
ต่อไปกับขบวนตุง ขบวนตุงนี่แหละ เจ้าเหนือที่อื่นตรงนี้นะครับนะที่งานสนุกดอกที่ตรงนี้ภาคกลางตรงนี้นะครับจะมีกับภาคเหนือท่านนะครับภาคเหนือท่านนี่ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ครับ
คะแนนนี่ตัวไหน
เอาขาดมาได้เลยนะครับ ขาดมาได้เลยกับบวนตุงนะ ไปดูนะครับงาน ตั้งเหนือตั้งเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเป็นห้องปอยหลวงนะครับเป็นห้องปอยหลวงปอยหลวงเนี่ยจะมีตุ้งแต่นะครับ แต่เป็นที่ที่ของเจ้าล้านนาของเรา
ต้องมาที่ครับที่เป็นขนาดนี้ที่ที่ที่สองที่นี่ ในส่วนของการนี้ ตั้งใจมาทำเรื่องงานของ อำเภอสันติสุขนะครับครับผมว่าคณะสังคมมีความตื่นใจมีความซาบซึ้งใจอย่างยิ่งครับวันนี้ หันรอยยิ้มของพี่น้องคณะสถาพุทธศาสนิกชนนะครับที่ได้มาคือกำลังกำลังใจที่มาแล้ว ตั้งใจนะครับฟังทางที่ขบวนแห่ผ่านก็รู้สึกมีความ
สวัสดีครับ อาศีน้ำมันเอาอย่างมา
มีกำลังใจนะครับ